สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ การแข่งขันเปตองนะคะ กีฬาเด็กนักเรียน คู่ อันนี้ หญิงคู่นะคะ ทีมหญิงคู่ ดูบรรยากาศ อากาศก็เย็นสบาย เป็นครึ้มๆเหมือนฝนจะตกค่ะวันนี้ มาขอมาดูบรรยากาศก่อนนะคะ นี่ก็รอบค่ะ ไปด้วยป่า อีกโรงเรียนใกล้ๆกันนะคะ ณ สนามเป็นสนามชายค่ะ อันนี้สนามหญิงสองสนาม เปตองหญิงคู่ค่ะ คนเชียร์ใจจะขาดนะคะ นักกีฬาก็จะเล่นชิวๆไป โยนไปแล้วค่ะ โยนไปแล้ว อันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ การแข่งขันกีฬา
อัน
แข่งแบบครบกันหมดนะคะ การแข่งขันมีกำหนดการสองวัน แต่คงวันเดียวคงไม่เสร็จ
ดำไปอีก กระดำเหมือนกัน
โรงเรียนเราชนะบ้างไหมคะครูแก้มคะ
ชนะหญิงคู่
ตอนนี้ หญิงคู่เพิ่งชนะไปใช่ไหมคะ อะไรคะ
เสร็จแล้วคุณชนะแล้วไปดูตะกร้อได้ไหม
ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเรียกเข้า ไม่รู้ว่าทีม ทีมอ่ะ คุณครูอีกสนามหนึ่งถ้าเสร็จก็จะเรียกมา
ถ้าทีม ถ้ามัธยมเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปค่ะ
อาจจะแข่งทีม
เออ อาจจะแข่งทีมต่อรอมัธยมประถมก็ยังรออยู่
ถ้าทีมของเราแข่งทีมที่
ถ้าทีมเสร็จ
ผู้หญิงแข่งผู้ชาย
นั่งรออยู่นี่แหละค่ะลูก ถ้าไปห้องน้ำก็ไปรีบไปรีบมาแล้วมานั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกรรมการเรียกเข้า มันจะได้เข้าง่ายๆ มาดูภาพบรรยากาศนะคะ เล็กน้อย ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ